คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเพชรนาเคียนนะครับเพชรนาเคียนกับสิทธิศักดิ์สประสบโชคครับ ชกกันพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ในศึกพลังใหม่ครับเป็นคู่เอกของรายการเหมือนกันครับ คู่รองบัวขาวกันแต่ว่าเป็นช่วงที่สองนะครับ เพชรนาเคียนกางเกงสีน้ำเงินครับตอนนี้เดินกอดอยู่เกมวงในดูว่าจะเจอมวยตัวใหญ่อย่างสิทธิศักดิ์กอดคอกดคอลงมาตีครับ ว่าความเก๋าก็ยังอยู่ที่เพชรนาเคียนอยู่นะครับมาดูว่าเก๋าเนี่ย จะช่วยได้ไหมในไฟนี้ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ครับใครยังไม่ติดตามกดติดตามครับเพชรนาเคียนผู้ใหญ่ยูน่านนาเคียนอายุสามสิบปีเป็นมวยจากนครศรีธรรมราชครับเป็นมวยเข่าอาวุธครบเครื่องในขณะที่สิทธิศักดิ์ครับ สิทธิศักดิ์สประสบโชคกางเกงแดงครับนักชกวัยสิบเก้าปีจากบุรีรัมย์มวยขวามวยเข่าเหมือนกันครับก็เลยเบียดวงในครับแล้วก็กอดคอตีเข่าขวาเพชรนาเคียนลุกมาต่อยท้องครับตีเข่าซ้ายครับผมว่าขาดแล้วแบบนี้ มาครับเบียดกันไปครับ จะเบียดมาได้ดีมากนักสักแค่ไหนครับราคาเนี่ยอยู่ น่าจะน้ำน่าจะแดงหน้าเดียวนะครับ ไปครับ ศอกมาครับ แดงอยู่แดงครับทรงๆไปครับ แกได้เปรียบรูปร่างช่วงชกแล้วครับ ถีบครับเข้าไม่ติดแล้วนะครับเพชรนาเคียนมาดูครับเพชรนาเคียนโดนโอ้โหโดนขย้ำเข่าครับมีหมัดมาเสริมหน่อยเพชรนาเคียน ไม่มีเข่าไม่มีอะไรเสริมเท่าไหร่ครับเตะซ้ายไปเจอเข่าขวาคืนครับ แล้วก็ให้แยกกันออกมาก่อน ถีบครับเดินใส่ถีบครับคุมเกมอย่างเดียวครับเพชรนาเคียนมีถีบสวนเจอเข่าซ้ายครับราคา สามหนึ่ง แล้วนะครับแดง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง เลยครับ โอ้โหมวยไทยพลังใหม่ช่วงนี้ ดูครับถีบแล้วครับ เดินใส่ขยำอ่าใช่คำว่าขย่ำเลยครับขยำกันนะว่าโอ้ย ตีครับ ก็เลยเป็นวงในตีตัวเดียวครับทั้งที่เป็นมวยเข่าทั้งคู่ ก็ไม่ค่อยจะสวยครับแต่ดูเพชรนาเคียนครับว่ายังไงตีเข่าไปครับ เพชรนาเคียนถอยนะครับ ไปครับเนี่ยฮะหมัดมาครับ แต่ว่าลูกแข็งแรงนี่อยู่แดงชัดเจนครับ เพชรนาเคียนแก้ด้วยการกอดล่าง ถีบมาเตะขวาไปเตะขวาคืน ปาดบางหน้าแล้วก็เสียบครับ ตีไปครับ เบียดมาแล้วก็ดึงคอลงมาเอ้าเฮ้ยยังไงนี่มวยต่อตะวันแพงมาจังสี่ยังไงนี่เสียวนะนี่โอ้โหโดนแล้วครับ ตายตาย สิทธิศักดิ์เป็นต่ออยู่สามหนึ่งตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับราคาเหลือเท่าไหร่เนี่ย ไปตายราคาเหลือห้าสองครับ ยังไงครับ จะช็อตไปอยู่เหมือนกันครับ ช็อตอะไรอ่ะไม่เห็นว่ามีลูกอะไรช็อตเลยโดนเตะธรรมดานะเบียดเข้ามาก็ตีแล้วก็เดือดโอ้โหดูความแข็งแรงครับเพชรนาเคียนแข็งแรงขึ้นมาต่อยท้องไป ศรีศักดิ์โดนตีครับเอาครับศรีศักดิ์ถูก ตีเข่าบ้างครับมาแล้วครับเพชรนาเคียนครับ ไม่ได้มีแค่ก๊อกเดียว เหลือสองหนึ่งครับ จากสามหนึ่งเหลือสองหนึ่งครับตอนนี้ เหลือเจ็ดสี่ครับ โอ้เจ็ดสี่รองครับ ดูครับเบียดวงในเสียบมาเสียบเข่าซ้ายคืนครับ แล้วก็โอ้ยหมดแรงหรือเปล่าเอ่ยศรีศักดิ์หมดแรงหรือเปล่า เหมือนดินี่ เออ เออเบิดก็เบิดตีกันเนี่ยเหมือนแห้งใส่กันเหรอ ศอกมาอีก เตะตีเตะหัวเสียบเข้าไส้ เบียดมาการกดแล้วก็แยกนะ โอ้มวยคู่นี้ต่อยเหนื่อยแทนเลยนะครับ นั่งดูนี่เหนื่อยแทนครับ ไม่รู้ใครจะเป็นลมก่อนกันตอนนี้ตีเข่าซ้ายครับแต่ว่าอาการในเพชรนาเคียนก็ดูยังแข็งแรงดีอยู่นะ ศรีศักดิ์ที่ได้ใหญ่ได้ยาวนะครับ ดูว่าจะช็อตไปในช่วงจังหวะเมื่อกี้แต่อาวุธเนี่ยยังไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับตัวแต่ก่อนก็ทำมาเยอะอยู่แต่ยกนี้ดูสิครับดูเพชรนาเคียนเกี้ยวครับ เพชรนาเคียนเกี้ยวตีครับศรีศักดิ์ตีคืนเพชรนาเคียนตีขวาเนี่ยครับแล้วก็ดูครับพยายามจะเทเทเขาไม่ลงแล้วครับ ดูจะหมดแรงเจออุ้มล่างครับตีครับ โอ้โห แบบนี้ก็ลำบากเลยครับ แต่ราคายังอยู่นะครับราคายังอยู่แดงนะครับ เห็นอาวุธแบบนี้ราคายังอยู่แดงดูครับแดงหมดแรงครับโอ้โหเกือบไป โอ้ตาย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 เป็นยังไงนี่ อือฮึ สูตรไหนนี่มวย ต่อยท้องมาตีเข่าขวาตีเข่าขวา ตีซ้ายตีซ้ายครับตีซ้ายตีขวา โอ้ยตายแล้วตีซ้ายเอาโอ้ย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  โอ้ยต่อสูตรไหนวะเออตีเข่ามา เพชรนาเคียนตี เพชรนาเคียนโดนคือบ้างครับตีคืนครับเพชรนาเคียนครับ ก็เป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับตามชื่อชั้นของเขานะ แต่ตรงนี้ก็ดูครับพอใจครับโอ้ ราคา สองหนึ่งครับ แดงสองหนึ่งนะครับ แต่ดูมองใครชนะ คอมเมนต์ก็มาบอกกันได้เลยนะครับโอ้ยมวยคู่นี้ เอาจริงๆอ่ะเมื่อกี้เนี่ยเพชรนาเคียนเหมือนจะได้นะครับ แต่เพชรนาเคียนเลือกเดินครับเดินใส่ต่อ เพชรนาเคียนขยับขยับเตะซ้าย เตะขวาขวาคืนเบียดมาเตะขวาไปครับเพชรนาเคียนเอาละครับ แฟนมวยมองใครชนะครับมั่นใจทั้งคู่ครับเพชรนาเคียนที่เป็นรองต้นๆสามหนึ่ง สี่หนึ่งกลับมาได้ด้วยราคาตื้นๆครับตอนนี้เป็นรองไม่แพงมาก ราคาเป็นรองแค่สองหนึ่งเท่านั้นเองครับ โอ้ถ้าดูทางกรรมการมาดูได้คนละชุดเหมือนกันนะครับ คือแต่ว่าต้นๆเนี่ยยอมรับเลยว่าแดงเนี่ยได้ได้เยอะจริงสำหรับทางสิทธิศักดิ์ ส.ประสพโชค แต่โชคดีว่าที่ราคานั้นก็ยังม้วนเดียวอยู่ครับ ราคารองเนี่ยก็มีรองเจ็ดสี่รองสองหนึ่งมีกันแค่นี้ครับส่วนราคาต่อก็มีต่อห้าสองต่อสามหนึ่งครับที่ดูแล้วจะแพงๆ เพชรนาเคียนเนี่ยมา ราคาขึ้น ราคาขึ้นประมาณช่วงยกสี่ไปปลาย โอ้ยหน่อยมวยเนาะ เดี๋ยวรอดูผลการตัดสินมวยคู่นี้เลยนะครับ น่าจะพอใจน่าจะไม่เข้ากันแล้วครับทั้งคู่ครับ ไม่พลิกนะครับสิทธิศักดิ์ชนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ